สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะสำหรับชาวราศีตุลจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับชาวราศีตุลนะ สับใหม่ ฟึบโอ้ยสองไม้เท้า อ่าโอเคไพ่สองไม้เท้านี่เป็นไพ่ของการอ่า การวางแผนการตัดสินใจมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราจะต้องขบคิดอ่านะคะในเรื่องเป็นไพ่ของอนาคตนั่นจริงๆแล้วเนี่ยเป็นไพ่ที่เราคงจะมองไปที่อนาคตมากกว่าว่ามันจะเป็นยังไงก็เนาะซึ่งช่วงสิ้นปีแล้วนี่นะสำหรับชาวราศีตุลบางท่านก็คงต้องวางแผนนะในปีหน้าแล้วจะทำอะไรยังไงกันยังไงนะคะจะเป็นยังไงชีวิตเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือแบบบางคนอาจจะวางแผนในเรื่องการเรียนเนี่ยมีไพ่เด็กถือ เหรียญมาด้วยนะบางคนก็อาจจะวางแผนที่แบบเดินทางไปเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยนะศึกษาเพิ่มเติมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการเข้าคอร์สการอบรม สัมมนานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะนะคะซึ่ง ถือว่าเป็นข่าวดีนะหลายๆคนเนี่ยนะคะโดยเฉพาะเด็กๆน้อยๆนะเด็กน้อยทั้งหลายแหละที่ต้องไปเรียนต่อเนี่ยนะอาจจะได้รับข่าวดีอาจจะได้รับทุนการศึกษาก็ได้นะตัวเองนะ บางคนก็อาจต้องเลือกแล้วแหละนะว่าจะอะไรยังไงจะไปทางไหนกับชีวิตนะคะสำหรับเด็กๆบางคนนะในช่วงนี้ก็อาจจะคิดแล้วว่าเออจะไปเรียนต่อด้านไหนอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสนะคะซึ่งแน่นอนว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่บางครั้งเนี่ยเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะมันเข้ามาเป็นอุปสรรคของเรามันเข้ามาเป็นตัวจุดที่เราให้เราคิดถึงแม้ว่าเราจะได้ บางเด็กบางคนน่ะได้ทุนก็จริงนะแต่ว่ามันก็ยังมีความยากลำบากอยู่นะคือ เขาต้องเข้าใจว่าทุนมันไม่ได้ครอบคลุมทุกอย่างแต่ก็ดีกว่าไม่ได้นะตัวเองต้องเข้าใจนะดีกว่าไม่ได้นะคะมันก็อาจจะทำให้เราต้องลำบากนิดนึงอะไรเงี้ยในบางเรื่องนอกบทราชการเนาะบางคนแบบได้ทุนแต่ไม่ได้ตังอะไรอย่างเงี้ย ทุนทิป <laughs> ทุนทิปก็มีด้วยอะไรเพราะนั้นก็อาจจะเป็นอุปสรรคนึงแต่เดี๋ยวเดี๋ยวผู้นำจะดีขึ้นอ่ะตัวเองเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะคือไม่ได้แย่นะ มันอาจจะมีแบบติดๆขัดๆอะไรไปบ้างในช่วงนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวทุกอย่างก็จะโฟลว์ดีขึ้นเองนะ ทีนี้มาดูเรื่องการงานอย่าบอกบอกว่าต้นแล้วมีการวางแผนงานในอนาคตยังมีหลายๆสิ่งหลายที่ต้องทำมีเรื่องหลายๆอย่างที่ต้องจัดการนะคะแน่นอนว่าเราอาจจะต้องลำบากแหละนะคะตัวห้าเหรียญตัวนี้นะมันอาจจะหมายถึงเราอาจจะต้องทำงานรับผิดชอบด้วยตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ทำมันอาจจะเป็นแบบเหมือนเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำอยู่คนเดียวตัวเองนะเราอาจจะรู้สึกมันก็ไม่ค่อยแฟร์เราสักเท่าไหร่นะที่กลายเป็นว่าหลายๆสิ่งอย่างคือเราต้องมาแบกรับอะไรเยอะแยะมากมายทั้งๆที่บางทีเราเราควรต้องมีเวลาหรือต้องทำอะไรเป็นส่วนตัวของเราบ้างแต่มันเหมือนกับ นะมันอาจจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรไม่หยุดไม่หย่อนไม่จบไม่สิ้นอ่ะเออมีงานเข้ามาตลอดเหมือนกับว่าแบบทำไม่นี่เสร็จเดี๋ยวอีนี่ก็มาอีกแล้วเนี่ยคือมีคนหาเรื่องให้ทำตลอดอ่ะเออถ้าสมมติถ้าคุณมีกันถ้าคุณเป็นเป็นลูกจ้างอ่ะก็จะเป็นประเภทแบบอีเจ้านายนี่แบบโอ้มึง <laughs> ไม่คิดจะกูพักเลยมัน <laughs> นึกออกไหมเออสรรหาให้ทำอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นก็เราอาจจะรู้สึกแบบน้อยเนื้อต่ำใจส่วนหนึ่งนะรู้สึกเหมือนกับว่าเราไม่ค่อยแฟร์เหมือนกับว่าทำไมฉันต้องทำอยู่คนเดียวอะไรประมาณนั้นนะแต่เอาเป็นว่านะช่วงนี้เป็นช่วงของการพิสูจน์ความอดทนนะอืม บางคนไม่ได้พักนะตัวเองนะ อืมเพราะฉะนั้นเรื่องของการทำงานคือถ้าคุณได้ เอ่อ หัวหน้างานที่ไม่ดีเนี่ยชีวิตลำบากแน่นอนนะคะ ชีวิตมันจะลำบากบางทีเขาเรียกว่าบางทีมันอาจจะแบบเออมี เราคิดว่ามันจะดีไงคือเรารู้สึกเหมือนกับว่าการที่เราเออมีหลายๆสิ่งหลายอย่างเข้ามาเออมีงานบางคนเขาก็มองในโลกในแง่ดีนะ เออมองโลกในแง่ดีว่าก็ยังดีมันยังมีงานทำอ่ะนึกออกปะถึงแม้ว่ามันอยากจะ เออเหมือนเป็นทาสอ่ะ <laughs> เออนะ ประมาณเหมือนเป็นทาสเลยประมาณนั้นนะก็แต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นนะตัวเองนะคุณได้ไพ่ The Devil มาด้วยนะไพ่ Ace มาอีกนะเพราะฉะนั้นมันอาจจะหมายถึงว่าสำหรับชาวราศีตุลบางท่านที่อยากจะ คืออยากจะหลุดจากวงจรอุบาทนะเอาดีๆนะอยากจะหลุดจากวงจรนี้รู้สึกเหมือนกับว่ามีความคิดแล้วแหละว่าอยากจะทำอะไรเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตตัวเองนะอยากอยากเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่เพราะฉะนั้นเรื่องการงานคือมีโอกาสสูงมากที่อยากจะ หยุดตรงนี้แล้วก็คิดหาแนวทางอื่นๆที่มันน่าจะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นกว่าเดิมนะคะนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมถึงบอกว่ามีไพ่การเรียนรู้ขึ้นมานะคะ เริ่มคิดได้ไงอาจจะเริ่มมองอนาคตตัวเองแล้วนะเริ่มพยายามหาจุดดีจุดด้อยแล้วเนี่ยเริ่มคิดเริ่มตัดสินใจเรื่องเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองแล้วนะคะว่า เออจริงๆมันยังมีแนวทางอื่นๆอีกมากมายในการหาเงินนะเอาดีๆนะมีไอเดียเยอะแยะมากมายถึงแม้ว่าตอนนี้เราอาจจะไม่มีตังค์ในการลงทุนก็ตามนะคะแต่มันยังมีอีกตั้งหลายวิธีนะคะที่เริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองนะคะถามว่าง่ายไหมไม่ง่ายหรอกเออเอาดีๆก็ไม่ง่ายหรอกนะมันอาจจะมีเรื่องข้อกฎหมายบางอย่างด้วยนะที่เราอาจจะยังไม่รู้เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาให้เยอะขึ้นอ่ะเนี่ย บางคนบอกอุปสรรคคือการศึกษานี่แหละไม่มีเวลาศึกษาบางคนนะ เราก็ต้องหาเวลาจ้ะ นะจ๊ะเพราะมันเป็นชีวิตเราไงคุณต้องกระเสือกกระสนด้วยตัวเองอ่ะต้องดิ้นรนนะคะเนี่ยไพ่นี่บอกเลยลำบากชีวิตลำบากตัวเนี้ยนะในเมื่อชีวิตลำบากถ้าคุณไม่ดิ้นรนไม่กระเสือกกระสนไม่คิดหาวิธีหาแนวทางอื่นๆเนี่ย เราก็จะลำบากต่อไปนึกออกไหมมันก็จะไม่เปลี่ยนนะตัวเองนะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ตัวว่าเราลำบากเรารู้ว่าเราลำบากสิ่งที่เราอ่อนด้อยคือการศึกษาการเรียนรู้เราไม่มีเหมือนคนอื่นเขาเรามีน้อยกว่าคนอื่นก็ได้นะหรืออาจจะมีบางเรื่องที่เรายังขาด เราต้องเสริมต้องเติมมันเข้าไปนะคะต้องพยายามนะจ๊ะ มันถึงจะมีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณอยากจะได้ตรงนี้ไพ่หนึ่งถ้วยมันก็ดีนะแต่ว่า มันเป็นแค่ความอยากไงความต้องการความปรารถนาแต่จริงๆเนี่ยมันจะมีตัวนี้มัน The Devil มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ The Devil มันเป็นตัวแรงผลักดันนะ เป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราแบบ อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมแต่แรงผลักดันเนี่ยมันมีทั้งด้านบวกและด้านลบนึกออกไหมตรงนี้นะคะด้านมืดนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าเราผลักดันตัวเองไปในทิศทางที่ดีมันก็จะดีนะเขาเรียกว่ารักดีอ่ะอืมถ้าเรารักดีเราก็ชีวิตเราก็จะดีแต่ถ้าเรารักไม่ดีอ่ะ <laughs> นึกออกไหมเออไปยุ่งเกี่ยวพวกยาเสพติดเรื่องของธุรกิจเรื่องของการพนันอันนี้ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ จะแย่ยิ่งกว่าเดิมเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นจุดหนึ่งที่จะเป็นตัวชี้ว่าเลยนะว่าคุณจะ คุณจะทำยังไงกับชีวิตตัวเอง นะคะคือถ้าเราอยากจะได้ได้ดีได้ดิบได้ดีเราก็ต้องไปในทางที่ดีด้วยซึ่งไอ้ทางที่ดีอ่ะ มันยาก เออเอาดีๆนะบางคนบอกก็ง่ายไงถ้าเลือกทางง่ายชีวิตก็จะดำดิ่ง <laughs> ดำดิ่งนะตัวเองนะเพราะนั้นนี่แหละ ตัดสินใจให้ดีนะตัวเองนะฮะตัดสินใจให้ดีนะชาวราศีตุลนะตัดสินใจให้ดีนะตรงนี้มันรอเราอยู่เนี่ยเห็นปะ ผิดชอบชั่วดีนะคะมันเป็นไพ่ที่ contrast กันนะไพ่สองใบเนี่ย Justice กับ The Devil เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นคือคุณจะเลือกทางไหน นะอยู่ในตำแหน่งอนาคตทั้งคู่เลยนะฮะ อืมบางคนบอกว่าเออเราเลือกทางที่ดีเลือกทางที่ชอบแต่ชีวิตแม่งลำบากเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวกูลองมาทางทางด้านมืดดูบ้างอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เอาไว้อย่าคิดสั้นก็แล้วกันนะคะคิดให้ยาวๆค่ะอย่าคิดสั้นนะคะจำเอาไว้เสมอว่า สิ่งที่ดีๆทางที่ดีๆนะคะ การทำมาหากินที่สุจริตเนี่ยบางทีมันลำบาก มันได้มายาก นะแต่มันเป็นทางที่แบบ เป็นทางที่จะทำให้เราแบบเอ่อไม่ได้คือมันลำบากอีกแบบนึงมันอาจจะเหนื่อยมันอาจจะท้อแต่มันก็ แต่มันจะส่งผลที่ดีในอนาคตให้กับเราแต่ถ้าเราเลือกทางสะดวกทางสบายทางง่ายๆได้เงินมาง่ายๆอย่าลืมนะคะว่าอะไรที่มันได้มาง่ายๆมันก็จะไปง่ายเช่นเดียวกันนะตัวเองนะ นึกออกบางคนแบบนึกออกไหมอย่างเงี้ยบางคนถูกลอตเตอรี่โอ้ได้เงินมาโอ้โหใช้สุรุ่ยสุร่ายเลย เพราะอะไรเพราะมันได้มาแบบฟลุกๆไง เออนึกออกไหมเหมือนกันเงินที่มาจากด้านมืดด้านเทาอ่ะ มันก็จะละลายไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน นึกออกไหมมันจะตรงกันข้ามกับไอ้เงินที่ได้มาโคตรจะยากโคตรจะเหนื่อยเลยพอมันเหนื่อยมากกว่าจะได้เงินมามันทำให้เรามองเห็นคุณค่าของมันไง พอมันเห็นคุณค่าจะใช้เงินแต่ละบาทโอ้โหคิดแล้วคิดอีก นะคะบางคนตั้งเป้าอ่ะอยากได้แบรนด์เนมอยากได้กระเป๋าเนี่ยนะผู้ชายผู้ชายอยากได้นาฬิกาหรูๆเลยนึกออกไหมอยากได้รถนะคะโอ้ตั้งเป้าไว้เลยว่าเก็บหอมรอมริบมาเรื่อยๆพอได้เงินก้อนหนึ่งใหญ่ๆพอที่จะซื้อของพวกนี้บางคนไม่ซื้อนะ เพราะรู้สึกเสียดายเงินอ่ะนึกออกไหม <laughs> นึกออกไหมรู้สึกว่าแบบโอ้โหกว่ากูจะเก็บเงินมาได้ขนาดนี้แม่งโคตรลำบากเลยนะเอาไปซื้อแล้วเงินบางคนคิดเยอะรู้สึกเสียดาย มันมีอย่างนี้จริงๆนะคะแล้วมันทำให้รู้สึกว่าความพยายามเนี่ย เออเราเห็นคุณค่าของความพยายามเราเห็นคุณค่าของเงินนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะได้อะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นเรามีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นนะ มันจะกลายเป็นเราค่อยๆขยับขยายและคนประเภทนี้แหละนะ จะประสบความสำเร็จในชีวิตจะมีชีวิตบั้นปลายที่มีความสุขอะเพราะอะไรเพราะเขาสามารถมองข้ามกิเลสทั้งหลายแหล่เนี่ยไอ้ความอยากทั้งหลายแหล่เนี่ย เขาสามารถมองข้ามมันไปได้ นะแล้วเขาแบบพยายามเขามองไปที่บั้นปลายบั้นปลายชีวิตบางคนไม่ซื้อละแบรนด์เนมไม่ซื้อละรถหรูๆไม่เอาละ ไปซื้อบ้านดีกว่าไปซื้อที่ดินดีกว่านึกออกไหมไปลงทุนอ่ะกลายมารู้จักคิดหาแนวทางในการลงทุนกลายเป็นเรื่องดีซะอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่บอกว่าทำไมถึงต้องตัดสินใจให้ดีนะมันเป็นจุดพลิกผันของชีวิตนะเป็นจุดที่แบบคนเราเวลาที่ลำบากมันจะทำให้รู้จักคิดมากขึ้นรู้จักหาทางออกให้กับชีวิตมากขึ้นแต่ว่าคุณจะไปทางไหนล่ะนะมันขึ้นอยู่ตัวเรานะคะ เออเอาดีๆนะคะบทเรียนมีเห็นเยอะแยะมากมายนะคุณอย่าคิดว่าคุณจะรอดถ้าทำไม่ดีเนี่ยมันไม่รอดหรอกเอาดีๆนะรอดก็รอดได้ไม่ไม่ไม่นาน นะเพราะฉะนั้น ตัดสินใจให้ดีนะจ๊ะชีวิตเป็นของเรานะจ๊ะใครที่กำลังมองหางานมีโอกาสได้ไหมมีมีโอกาสได้นะ แต่ไม่แต่แต่ไม่ง่ายอ่ะอาจจะลำบากมาเยอะอะไรเงี้ยต้องพยายามนะคะยิ่งลำบากยิ่งต้องพยายามนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีตุลในช่วงนี้คือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นบอกเลยนะคะคิดดีได้ดีนะคิดชั่วก็ได้ชั่วค่ะ <laughs> เออบอกไปแค่นี้นะคะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันนะคะในช่วงนี้จะเห็นได้ว่าอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตของเรารู้สึกเหมือนกับว่าเราเองต้องรู้จักที่จะเรียนรู้เรียนรู้จักเรียนเรียนรู้ที่จะปรับตัวปรับปรุงตัวเองด้วยเรารู้นะว่าจริงๆแล้วสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมาจากอะไรนะคะเนี่ยมันมีไพ่แห่งการขบคิดเป็นไพ่แห่งคิดนะมันเป็นไพ่ที่ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าโอเคแหละเราค่อนข้างที่จะเข้าใจความเป็นมาเป็นไปของชีวิตของตัวเองอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามแก้ปัญหาต้องแก้ให้ถูกจุด นะคะ ต้องกลับไปจุดเริ่มต้นใหม่ ต้องกลับไปคิดใหม่ทำใหม่นะคะนะชีวิตมันถึงจะดีขึ้น นะจ๊ะเรื่องของความรัก อะไรที่มีปัญหากันไปแก้ แก้ตรงนั้นน่ะแก้ที่ปัญหา แล้วมันก็จะผ่านไปทุกอย่างจะกลับมาดีเหมือนเดิมนะจ๊ะใครที่ยังโสดถามว่ายังโสดมีโอกาสได้แฟนไหมมันมีนะมีโอกาสที่จะพบรักแหละนะเป็นรักที่แบบคลั่งรักเลยแหละเอาง่ายๆเนี่ยไพ่คลั่งรักเลยนะเอาดีๆนะเนี่ยคลั่งรักมากนะคะอาจจะเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าอยากได้คนนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะรักรักเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ มีโอกาสที่จะได้มีโอกาสที่มันมีโอกาสที่สำเร็จนะอืมแต่ว่าต้องไม่ทำอะไรที่มันห่ำๆบ้าๆบอๆอย่างนี้ไม่ใช่นะ <laughs> คือคลั่งรักก็ดีนะคะแต่ว่าคลั่งรักให้เป็นเป็นให้มันอยู่ในกรอบอะเพราะตัวนี้มันยังมันอยู่ใกล้ตัวนี้ไงเพราะนั่นคือมันให้รู้สึกว่าต้องทำให้มันถูกต้องถ้ารักเขาจริงๆก็คือรักจริงหวังแต่งนึกออกไหมก็ต้องพยายามนะคะเออทำให้มันถูกต้องซะอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสที่จะได้เจอคนรักที่ดีเจอคนที่ใช่พอเจอคืออย่างที่บอกไพ่เดอะวิวมันไม่ได้แปลว่ามันจะแย่ทุกสิ่งอย่างนะถ้าเรารู้จักทำให้มันถูกอะนึกออกมันมันจะมันจะกลายเป็นความผูกพันมันจะกลายเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะทำแบบนี้สมมติว่าถ้าเรารักใครมากๆรักใครคนหนึ่งรักแบบไม่มีเหตุผลเราก็อยากจะทำทุกอย่างนึกออกไหมทำทุกอย่างเพื่อคนที่ตัวเองรักอยากจะให้ในสิ่งดีๆกับตัวเองกับคนที่ตัวเองรักนึกออกป่ะมันก็จะเป็นเป็นเป็นความรักในลักษณะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ประสบความสำเร็จก็มีนะเป็นเรื่องของอนาคต ใครที่รักอยู่แล้วก็รักยังยิ่งรักมากเข้าไปอีกนะคะเออเวลาที่มีปัญหาก็คือสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเรื่องของความรักเนี่ย จะไม่ค่อยแบบเขาเรียกอะไร ถึงแม้ว่าจะมีนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีมันก็มีแหละ แต่ว่าเรารู้จักที่จะแก้ให้ถูกต้นให้ รู้จักแก้ที่ต้นเหตุ มันก็จะทำให้เรื่องความรักก็จะไม่มีปัญหาอะไรในอนาคต เรื่องของครอบครัวก็เช่นเดียวกันนะ เรื่องของครอบครัวช่วงนี้ก็อาจจะลำบาก คือคุณได้ให้ คืออีเนี่ยมันมันให้ส่วนลำบากอัตคัดขัดสนทุกสิ่งอย่างนะ มันนั้นคือมันมันไปอิทธิพลกับชีวิตของเรา เราบางทีเราอาจจะรู้สึกตีบตัน รู้สึกว่าไม่รู้จะทำไง เรื่องทั้งเรื่องการงานการก็เรื่องความรักมันมันหมดอะมันรวมอยู่ในอีนี่ใบเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องค่อยๆคิดค่อยๆแก้ ค่อยๆทำไปทีละอย่างนะคะ ค่อยๆทำทีละเล็กทีละน้อยไปเรื่อยๆนะ แล้วปัญหามันจะหายไปหมดเลยตัวเองนะคะ คิดในดีคิดคิดในด้านดีเอาไว้นะ เออนะ ความซื่อสัตย์ความจริงใจ มันชนะได้ทุกปัญหานะตัวเอง เออบอกไว้เลยนะคะ เนี่ยความซื่อสัตย์ความจริงใจความอดทนอดกลั้นนะคะ มันจะทำให้อุปสรรคทุกสิ่งอย่างในชีวิตคุณมันหายไป เออเลือกที่จะทำในสิ่งที่ดีๆนะ คิดดีทำดีมันจะได้ดีนะคะ จำเอาไว้นะคะก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น่าสำหรับชาวราศีตุลทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ